สวัสดีค่ะ สุดช็อกนักแสดงชื่อดังเสียชีวิตกะทันหัน สื่อต่างประเทศรายงานว่าเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ช่อง YouTube 3 Combo ได้แจ้งข่าวการจากไปของซงยอง นักแสดงตลกยูทูบเบอร์วัย 35 ปี โดยในช่อง 3 Combo กล่าวว่า สวัสดีนี่ 3 Combo เราขอแจ้งข่าวนี้แก่ทุกท่านด้วยความเสียใจอย่างยิ่ง ที่ต้องแจ้งให้คุณทราบว่าซองยงที่รักของเรา ได้จากโลกนี้ไปแล้ว เราหวังว่าสมาชิกของเราทุกคนที่รักซองยง จะอธิษฐานเผื่อเขา เผื่อที่ซองยงจะได้ไปอยู่ในสถานที่ดีๆ และเราขอไม่เปิดเผยรายละเอียดการเสียชีวิตของซองยงในครั้งนี้ สุดท้ายเราขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อครอบครัวของซองยง โดยพิธีศพจะมีขึ้นในวันที่ 23 พฤศจิกายน ซองยงยังเคยทำงานเป็นนักแสดงบนเวทีแสดงตลกต่างๆ ก่อนที่จะนำรายการตลกของเขามาแสดงบน YouTube ในปี 2018 ขอบคุณสยามนิวค่ะ